สวัสดีค่ะสำหรับวิธีการทำการ Random Name Picker หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าวิธีการสุ่มชื่อนักเรียนในการตอบคำถามนะคะ เราสามารถใช้วิธีการทำแบบง่ายๆโดยไปที่เว็บ Fippity.net นะคะ ซึ่งรูปแบบการสุ่มนักเรียนเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะ แบบที่ 2 นี่เป็น Single Name หรือเป็น Line Group นะคะ เราคลิกสุ่มนะคะ ก็คลิกตรงลูกศรตรงนี้ หรือจะเป็นสุ่มเป็นกรุ๊ปนะคะเนี่ยเห็นไหมคะกรุ๊ป4กรุ๊ป3กรุ๊ป5ซึ่งสามารถทำได้ง่ายมากด้วยการใช้เว็บชื่อ Fippity.net นะหลังจากเข้าไปที่เว็บไซต์นี้จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ เลื่อนมาด้านล่างให้คลิกตรง instruction นะคะคลิกตรงนี้นะคะ จากนั้นจะมีขั้นตอนการทำ4 step ด้วยกัน step แรกเนี่ย เราจะต้องล็อกอินเข้าไปที่ Google Account ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็คลิกที่ this template นะคะรอสักครู่นะคะ ปรากฏหน้าต่างแบบนี้ให้คลิกที่ทำสำเนา ก็คือทำสำเนา Google Sheet นั่นเองนะคะการทำสำเนาเนี่ย ชื่อที่ปรากฏขึ้นถ้าเราไม่ใช้นะ เราก็ Copy ชื่อนักเรียนที่เราต้องการที่จะใส่เนี่ย เราก็ copy ไปเลยแบบนี้นะคะ copy Ctrl C แล้วก็กลับไป Ctrl V นะเห็นไหมคะ ชื่อพวกนี้สามารถลบได้นะคะเลื่อนมาข้างล่างเห็นไหมคะ สมมติว่าเราได้ชื่อครบแล้วนะคะ สิ่งสำคัญ step ถัดไปที่ต้องทำก็คือว่าจะต้องเลือกที่เมนูไฟล์แล้วก็ Publish to Web นะคะ เห็นไหมคะ ก็คลิกที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ไฟล์ เลื่อนมาด้านล่างค่ะ เผยแพร่ไปยังเว็บนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็เผยแพร่ โอเค ตกลงนะก็ปิดหน้าต่างนี้นะคะ จากนั้นก็คลิกตรง get link here นะคะ ก็คลิกตรง copy เห็นไหมคะ คัดลอกลิงก์นะแล้วเราก็สามารถนำลิงก์นี้ไปแปะไว้ใน Classroom เราก็ได้นะสมมติเราคลิกตรงนี้เพิ่มนะใน Classroom ของเราแล้วก็ลิงก์เหมือนกับเรา add ลิงก์ทั่วๆไปใน Google แล้วก็เพิ่มลิงก์นะคะเห็นไหมคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปนะคะ เราก็จะมองเห็นว่ามีวงล้อสำหรับสุ่มรายชื่อ กดปั๊บนะคะเมื่อเรานำไปสอนออนไลน์ให้นักเรียนตอบคำถามเนี่ย จะทำให้มันดูน่าตื่นเต้นมากขึ้นนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในการตอบคำถาม ก็ลองไปเล่นกันดูนะคะ ซึ่งมีให้เลือกตั้งหลายรูปแบบค่ะ สวัสดีค่ะ